สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ นะครับ เตาดีมีคุณภาพนะครับ ยี่ห้อไฮแก๊สนะครับเป็นสินค้าของคนไทยนะครับ มีชื่อภาษาไทยติดเลยนะครับ ยี่ห้อไฮแก๊สนะครับเป็นเตากระจกนะครับเป็นเตากระจกนิรภัยนะครับสามารถ ไปฝังก็ได้นะครับคือฝังไปฝังกับเคาน์เตอร์หรือไม่งั้นก็ตั้งลอยๆอย่างนี้ก็ตั้งได้เหมือนกันนะครับเป็นระบบอินฟราเรด2หัวเตานะครับกระจกนิรภัยทนความร้อนนะครับทนความร้อนได้ดีนะครับตัวนี้เป็นกระจกนิรภัย ทนการขูดขีดนะครับ ยี่ห้อของคนไทยเลยนะครับอันนี้ของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับอันนี้เป็นรุ่น2หัวเตานะครับเวลาจุดนี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่ถ่าน1ก้อนนะครับด้านนี้นะครับ ใช้ถ่าน1ก้อนไม่ต้องต่อไฟฟ้านะครับ ใช้ถ่านไฟฉาย1ก้อนเท่านั้นเองก็เป็นระบบจุดอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวเรามาดูไฟนะครับ นะฮะนี่ครับ ติดง่ายนะครับแป๊บเดียวติดเลยนะครับเร่งหรี่ที่มือนี่นะครับเป็นวงเดียวก็ได้นะครับ สักพักหนึ่งจะแดงเหมือนเตาถ่านเลยนะครับนะติดง่ายนะครับ สักพักจะแดงเหมือนเตาถ่านนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับมีอะไหล่ตลอดนะครับคุณลูกค้า มีอะไหล่ตลอดเลยนะครับมีอะไหล่ไว้บริการลูกค้าตลอดจุดติดง่ายนะครับสังเกตคุณลูกค้านะครับ ปิดมากดปุ๊บติดเลยนะครับ ติดง่ายนะครับแล้วตัวนี้นะครับ ขารองสังเกตนะครับเขาจะมีตัวบังความร้อนตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้มาร้อนมาถึงนี่นะครับ ร้อนมาถึงนี่นะครับก็เป็นพลังงานที่สะอาดนะครับแล้วก็ใช้ง่าย ประหยัดแก๊สถึง 50% นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้อะไหล่มีตลอดนะครับซื้อจากร้านเรารับรองว่าอะไหล่มีตลอดนะครับเพราะว่าบริษัท แบรนด์ของไฮแก๊สเนี่ยครับรับประกันเลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับสำหรับไฮแก๊สนี้เขาก็จะผลิต นี่ครับเขาจะผลิตพวก นี่ครับไฮแก๊สนะครับผลิตพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับนิรภัยป้องกันแก๊สรั่วนะครับมีชื่อเสียงมา 40 ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ไว้ใจได้เลยนะครับคุณสินค้าดีมีคุณภาพนะครับพอมาทำเตานะครับก็คุณภาพสูงเลยนะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับหลังจากซื้อไปแล้วนะครับไม่ต้องกลัวบริการเรื่องบริการหลังการขายนะครับเพราะว่าร้านตลาดไทแก๊สเนี่ยจะเลือกสินค้านะครับที่จะเอามาเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือจะเอามาขายเนี่ยสินค้าตัวนั้นต้องมีอะไรนะครับต้องมีอะไรที่เราไว้บริการลูกค้านะครับเพราะว่าใช้กันนานๆไปแล้วเกิด มีปัญหาเรื่องอุปกรณ์ตัวไหนเสียหรือตัวไหนเสื่อมลงมาเปลี่ยนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเราก็จะเน้นคุณภาพให้มีอะไรไว้บริการคุณลูกค้านะครับก็คุณลูกค้าสนใจเตาแก๊ส ระบบแบบนี้นะครับเป็นระบบฝังก็ได้นะครับหรือจะตั้งลอยก็ได้นะครับเป็นอินฟราเรด2หัวเตานะครับจุดอัตโนมัติโดยใช้แบตเตอรี่1ก้อนนะไฟฉาย1ก้อนก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ